Yathā vārivahā paripūrenti sāgaraṃ. ห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ ก็อิฏฐผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว Khippameva samijjhatu จงสำเร็จโดยฉับพลัน Sabbe pūrentu saṅkappā ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ Cando paṇṇaraso yathā เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ Maṇi jotiraso yathā เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี Sabbītiyo vivajjantu ความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป Sabbarogo vinassatu โรคทั้งปวงของท่านจงหาย Mā te bhavatvantarāyo อันตรายอย่ามีแก่ท่าน Sukhī dīghāyuko bhava ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ธรรมสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน Rakkhantu sabbadevatā ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน Sabbabuddhānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง Sabbadhammānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง Sabbasaṅghānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง Sadā sotthī bhavantu te ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ